เบต้ากลูแคนกับภูมิต้านตนเอง สารอาหารนี้มีประโยชน์ต่อคนที่เป็นโรคนี้ไหม ไปหาคำตอบจากงานวิจัยด้วยกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ดร.ไหมก็กลับมามอบความรู้ให้กับทุกคนในช่วง Your Nutrition สารอาหารสุขภาพค่ะ สำหรับสาระน่ารู้ในคลิปนี้เกี่ยวข้องกับโรคภูมิต้านตนเองหรือ Autoimmune Disease ซึ่งในอดีตพบได้น้อย แต่ในปัจจุบันประชากรทั่วโลกป่วยเป็นโรคนี้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ จากสถิติพบว่าค่าใช้จ่ายในการรักษาโรคภูมิต้านตนเองเพิ่มขึ้นจาก ยี่สิบสามพันล้านดอลลาร์สหรัฐในปี สองพันสิบเอ็ด เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าพันล้านดอลลาร์สหรัฐในปี สองพันยี่สิบสาม ที่น่าเป็นห่วงก็คือโรคนี้ไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ค่ะดังนั้นทุกคนจึงควรทำความรู้จักกับโรคภูมิต้านตนเอง เพื่อที่จะลดเสี่ยงการเป็นโรคนี้ หรือว่าลดการกำเริบในผู้ป่วยโรคนี้ค่ะ โดยโรคภูมิต้านตนเองเป็นกลุ่มโรคที่เกิดจากการที่ภูมิคุ้มกันไปทำลายเซลล์หรือว่าเนื้อเยื่อของร่างกายเอง แทนที่จะไปทำลายสิ่งแปลกปลอมหรือว่าเชื้อโรค ส่งผลให้เกิดการอักเสบนะคะ จนเซลล์หรือว่าเนื้อเยื่อนั้นๆทำงานผิดปกติไปค่ะ โดยอาการของโรคขึ้นอยู่กับตำแหน่งนะคะ หรือว่าอวัยวะที่ภูมิคุ้มกันไปทำลาย ยกตัวอย่างเช่น โรคเบาหวานชนิดที่หนึ่ง เกิดจากการทำลายและมีการอักเสบที่บริเวณเซลล์สร้างอินซูลินในตับอ่อน โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์เกิดจากการทำลายและมีการอักเสบที่บริเวณข้อ และโรคแพ้ภูมิตัวเองหรือว่าโรค SLE เกิดจากการทำลายและมีการอักเสบของอวัยวะทั่วร่างกายค่ะสำหรับสาเหตุของโรคภูมิต้านตนเองนั้น ในปัจจุบันยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดค่ะ จากงานวิจัยพบว่าโรคนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับหลายปัจจัย ทั้งปัจจัยภายใน อย่างเช่นกรรมพันธุ์ ฮอร์โมนไม่สมดุล และปัจจัยภายนอก อย่างเช่นการติดเชื้อ การได้รับยาหรือสารพิษ และอาหารที่ทานค่ะโดยวิธีการรักษาโรคภูมิต้านตนเอง ทำได้เพียงแค่บรรเทาอาการความรุนแรงเท่านั้น ซึ่งส่วนใหญ่มักจะใช้ยาต้านการอักเสบ ทั้งในกลุ่มสเตียรอยด์และกลุ่มที่ไม่ใช่สเตียรอยด์ รวมถึงยากดภูมิค่ะ นอกจากนั้นการดูแลสุขภาพของผู้ป่วย ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นต้องทำควบคู่ไปด้วย เพื่อป้องกันการกำเริบของโรคค่ะโดยผู้ป่วยโรคภูมิต้านตนเองหรือคนที่อยากลดเสี่ยงโรคนี้ ควรดูแลสุขภาพขั้นพื้นฐาน ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอแต่ไม่หักโหมจนเกินไป การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ และการควบคุมความเครียดค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ยังควรหลีกเลี่ยงสิ่งที่อาจจะเป็นอันตรายต่อร่างกาย ยกตัวอย่างเช่นยาหรือว่าสารเคมีบางอย่าง แสงแดดและการติดเชื้อค่ะ สิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ก็คือการเลือกทานอาหารให้เหมาะสมค่ะ โดยควรจะงดอาหารหวานมันเค็มนะคะ อาหารปิ้งย่าง หันมาทานอาหารที่มีโปรตีนสูง มีไขมันชนิดดี อาหารที่มีวิตามินแร่ธาตุครบถ้วน รวมถึงอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนนะคะ และกากใยไฟเบอร์หรือว่าพรีไบโอติก ซึ่งเป็นอาหารของจุลินทรีย์ชนิดดีในร่างกายค่ะมีงานวิจัยที่ได้รวบรวมและวิเคราะห์ผลจากงานวิจัยทั้งหมด สิบ ฉบับ ซึ่งพวกเขาได้สรุปไว้ว่าในผู้ป่วยโรคภูมิต้านตนเอง การทานพรีไบโอติกควบคู่กับโปรไบโอติก ซึ่งเป็นจุลินทรีย์ชนิดดี หรือที่เรียกรวมกันว่าซินไบโอติกส์นั้น สามารถที่จะลดค่าที่บ่งชี้ถึงการอักเสบ และการมีสารอนุมูลอิสระมากเกิน ซึ่งทั้งสองภาวะนี้เป็นผลมาจากการตอบสนองของภูมิคุ้มกัน ต่อเซลล์หรือว่าเนื้อเยื่อในร่างกายค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นมีงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยในญี่ปุ่น พบว่าการทานกากใยไฟเบอร์นั้น มีความเกี่ยวข้องแบบผกผันกับการกำเริบของโรค SLE ซึ่งหมายความว่าการทานกากใยไฟเบอร์ที่เพิ่มมากขึ้นนั้น น่าจะสามารถลดเสี่ยงการเกิดการกำเริบของโรค SLE ได้ค่ะโดยเบต้ากลูแคนนั้นถือว่าเป็นกากใยไฟเบอร์และพรีไบโอติกชนิดหนึ่ง โดยเฉพาะเบต้ากลูแคนจากยีสต์ Saccharomyces cerevisiae ซึ่งมีงานวิจัยยืนยันว่ามีประโยชน์ในการลดอาการความรุนแรงของโรคภูมิต้านตนเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่นงานวิจัยในสัตว์ทดลองที่ถูกกระตุ้นให้เป็นโรคเบาหวานชนิดที่หนึ่ง โดยทีมวิจัยรายงานว่าการได้รับเบต้ากลูแคนนั้น สามารถที่จะลดความรุนแรงของอินซูลิทิสได้เมื่อเทียบกับหนูที่ไม่ได้รับ ซึ่งภาวะนี้ก็คือการอักเสบที่บริเวณเซลล์สร้างอินซูลิน เนื่องจากมีเม็ดเลือดขาวเข้ามาทำลายเซลล์ดังกล่าวค่ะ นอกจากนั้นการได้รับเบต้ากลูแคนยังสามารถที่จะลดจำนวนของหนูที่เป็นโรคเบาหวานได้ เมื่อเทียบกับหนูที่ไม่ได้รับเบต้ากลูแคนค่ะสอดคล้องกับงานวิจัยในสัตว์ทดลองที่ถูกกระตุ้นให้เป็นโรคภูมิต้านตนเอง อย่างโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์และโรคข้ออักเสบสะเก็ดเงิน ซึ่งเขาพบว่าการได้รับเบต้ากลูแคนนั้น สามารถที่จะลดการอักเสบของข้อได้ เมื่อเทียบกับหนูที่ไม่ได้รับค่ะ จากผลของงานวิจัยทั้งหมด แสดงให้เห็นว่ามีความเป็นไปได้ที่เบต้ากลูแคนจะสามารถลดอาการความรุนแรงของโรคภูมิต้านตนเอง ดังนั้นถ้าถามว่าในคนที่เป็นโรคภูมิต้านตนเอง หรือคนที่อยากลดเสี่ยงโรคนี้สามารถทานเบต้ากลูแคนได้ไหม ขอแนะนำว่าได้ค่ะ และต้องทานควบคู่กับการดูแลสุขภาพด้วยนะคะ หวังว่าสาระน่ารู้ในวันนี้จะมีประโยชน์ต่อผู้ป่วยโรคภูมิต้านตนเอง และคนที่รักสุขภาพ ยังไงก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะ เพราะสุขภาพเราต้องดูแล